พี่พี่ลองจำลองเสียงแฟนคลับเมื่อกี้หน่อยได้ไหม
ครับ
ไปเรื่อย
เออ
เธอร้าย
มันจะเป็นโทนที่แบบว่าเขาอยากให้เราได้ยินอ่า
อ๋อมีมีโทนแบบแปลก
ก็ต้องแบบเป็นโทนแบบเสียงสูง
แล้วเราจะตอบกลับเขาว่าไงถ้าเขาเรียกพี่พี่
ๆเออ
แล้วก็ต้องกรีดกลับ
อ่ะ
อะไรนะครับ
ค่ะ
วันนี้มาในคอนเซปต์ของดวงดาว
อ่า
เขาบอกว่าอยากให้น้องพี่แต่งเป็นดวงดาวบนยอดต้นคริสต์มาสครับ
อ่า
ที่สูง สามสิบห้า เมตร รวมพีเข้าไปสูง สามสิบเจ็ด เมตร
อ่ะวันนี้พูดถึงงานในวันนี้หน่อยค่ะมาร่วม celebrate กัน
ครับผมก็มาร่วม celebrate ครับผมเป็นการเปิดไฟต้นคริสต์มาสครับผมของทางเซ็นทรัลนะครับร่วมกับโปเกมอนด้วยก็จะเห็นแบบน้องๆปิกาจูเยอะมาก
อ่า อ่า อ่าฮะ
ปิกาจู
เป็นยังไงคะเห็นความคึกคักสีสันแล้วมันยิ่งแบบว่า
สนุกมากครับผมแล้วก็จริงๆบอกเลยว่าห้ามพลาดใครๆเป็นแฟนโปเกมอนเนี่ยก็มาเก็บนี่น้องปิกาจูสูง
อ่า
สิบห้า เมตร
อ่าฮะ
ต่างๆเดี๋ยวพี่จะซื้อไว้ที่บ้านสักสองตัว
อ่าเอาไปตั้งไว้ตรงไหนของบ้าน
เอาไซส์นี้เลยเนาะ
ตั้งไว้ตรงแบบโถงทางเดินบ้าน
อ่าต้องคนที่ต้องอยู่ในบ้านแล้ว
พี่มีตรงนี้ตัวหนึ่ง ใส่ชุดสีฟ้าฮะ อ๋อเดินหนีเลย
เออ
ไอ้จริงพีได้เดินชมงานหรือยังคะสวยมากๆ
อ่าฮะ
ได้เดินชมงานบ้างแล้วครับผมก็สวยมากๆครับ Central World ก็ไม่เคยทำให้ผิดหวังทุกปีอยู่แล้วครับผมแล้วก็ยังเป็นต้นคริสต์มาสนะครับผมที่สูงที่สุดใน Southeast Asia ด้วยนะครับ
อ่าสูงพอๆกับความสวยของเราความเลิศความปังของเรา
สวย
พี่ใครจะพูดอย่างนั้นได้อ่ะ
ปฏิเสธเหรอปฏิเสธเหรอ
เขาปฏิเสธ
เอ้ย
ให้แฟนๆเป็นคนบอกละกันเออ
แฟนๆจะเรียกว่าพี่พี่
พี่
เสียงสูงก็ต้นคริสต์มาสอีกนะ
สูง
อ่าเชิญชวนคนมาเที่ยวดีกว่าค่ะ
ชวนมาถ่ายรูปเลย
ครับผมยังไงก็ฝากด้วยนะครับอย่าลืมมาเที่ยวกันที่เซ็นทรัลนะครับผมตรงนี้เลยตรงลานตรงนี้นะครับผมมาถ่ายรูปกับต้นคริสต์มาสแล้วก็มาเก็บถ่ายรูปกับน้องๆโปเกมอนทุกตัวด้วยครับ
อ่า อืมอ่ะพี่พี่คะ
ครับ
ไปร่วมยินดีล่าสุดมากับบิวกิ้น
ครับผม
วันนั้นยังไงคนเขาก็รอดู
ยินดีให้กับรักที่สดใส
ไปพร้อมช่อดอกไม้ช่อโต
ไฟหอมต้นดอกไม้ท้อโตครับผม
มีเงินซ่อนอยู่หรือเปล่า
ไม่มีเงินในดอกไม้
มี
ในถุงไม่รู้เออ
แสดงว่าเตรียมไป
หรือเปล่าถุงถุงสีแดงใบนั้นหรือเปล่า
อะไรนะ ถุงสีแดงในนั้นมีของประมาณเจ็ดอย่างนะพี่
อ่าจริงเหรออันนี้พูดจริงหรือพูดไปเรื่อย
เขาชอบเลขเจ็ดไงจริงๆหนูก็เลยตั้งใจว่ารับปริญญาปีนี้ก็ให้สักเจ็ดชิ้นอะไรอย่างงี้แต่อาจจะเป็นชิ้นเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยครับ
มีแหวนอยู่ในนั้นหรือเปล่ามีคนแซวมีวงมีแหวนเครื่องประดับอะไรอย่างเงี้ย
อะไรนะครับ อ๋อ แสงไฟจากต้นคริสต์มาส
พี่ปีแล้ว
มีหรือเปล่าพี่ต้องไปถามเขา
อ้า
หนูจำไม่ได้แล้วมันเป็นเรื่องของเมื่อวาน
จะถามได้ใช่ไหมคะแต่เดี๋ยวถามบิวกิ้นได้ใช่ไหม
เอ้ย
ถามได้ครับผม
อ่าแต่เจ็ดอย่างนั้นก็คือเป็นสิ่งของเป็นเครื่องใช้เป็นของประดับอะไรอย่างนี้หรือว่ายังไง
ก็เป็นเป็นของใช้ประจำวันอะไรอย่างเงี้ยครับผมเป็นแบบ accessory ต่างๆอะไรอย่างงี้มากกว่า
ที่เราตั้งใจเลือกให้โดยเฉพาะเลย
ฮะ
ใช่เราตั้งใจเลือกเลยครับผมก็อยากให้มันเป็นแบบเป็นเซตเซตอะไรอย่างเงี้ยก็
อ่า
ไม่รู้เขาจะใช้หรือเปล่า
อ่า
หนูซื้อเขาหลายอย่างแล้วไม่เห็นจะใช้สักอย่างเลย
เอ้ยอันนี้อันนี้คือตัดพ้อตัดพ้อ
เขาถนอมไว้หรือเปล่า
อะไรนะ
ตัดพ้อหรือยังไง
เสียใจ
อ่ะน้ำตามา
ไม่แต่วันนี้จะไม่ร้องไห้ไง
แต่ก็คิดว่าน่าจะถูกใจเขาเนาะ
คิดว่านะครับคิดว่าน่าจะถูกใจเขา
แล้วเรื่องเงินล่ะที่พูดไปแล้วก็แค่พูดลอยๆหรอพูดไปเรื่อยเปื่อยอย่างเงี้ยหรอ
โอ้พี่เอ่อความรู้สึกที่หนูไม่ให้เขามีมูลค่ามากกว่านั้น
ไม่ไม่เพราะว่าเขาบอกว่าแอบแอบดูเงินในบัญชีแล้วยังไม่มาหนึ่งล้านอ่ะ
เออ
อ่า
เดี๋ยวโอนให้เลย
อ่า
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวรอวันเกิดหนูกันเดี๋ยวช่วยทำบุญพร้อมกันอ่า
อ่าอันนี้พูดแล้วนะอันนี้พูดแล้วนะ
เราก็บ่ายเบี่ยงไปเรื่อยนะ
ได้แน่นอนครับผมเรื่องทำบุญอยากทำบุญอยู่แล้วครับ
ก็คือทำบุญร่วมกัน
ได้ร่วมๆกับแฟนๆด้วยกับบิวกิ้นกับทีมด้วยครับผม
ก็คือเงินสดอาจจะไปในนามเงินบุญ
เงินบุญเงินบุญทุกคนจะได้แบบว่าเกิดมาเจอกันชาติหน้า
ทำบุญร่วมทำบุญร่วมชาติตักบาตรร่วมขันเงี้ย
ทำบุญ ตับหลอดรถขาด
ก็คือจะไม่แยกกันเลยชาตินี้ชาติหน้าเนาะ
แล้วแต่เขาเหมือนกัน
อ่าอ่ะ
ชนะหนูอาจจะเกิดเป็นนก
โอ๊ย
ไอ้
ไม่สิลูกอ่ะ
ทำไมอ่ะ
ไม่รู้เราไว้ก่อน
งั้นพี่พี่ขอถามเรื่องล่าสุดที่เออเหมือนช่างแต่งหน้าเรามาที่ออกมาพูดแต่ว่าเราเหมือนโดนซาแซงตามหรือทุกอย่าง
ไม่ปกติหนูไม่แต่งหน้า
อ๋อนี่หน้าสด
อันนี้หน้าสด
โอ๊ยตายแล้วพ่อคุณ
อันนี้เป็นเสียงแสงไฟที่ช่วยหนูเฉย อ๋อไม่ใช่
อะยังไงหลายคนแบบเป็นห่วงขึ้นมาเลยกับเรื่องนี้มันจริงเท็จยังไงคะ
ก็จริงๆก็หลังจากงานอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมก็จะมีคนตามมาบ้างอะไรอย่างเงี้ย ก็รู้สึกว่าอยากอยากให้สเปซกันมากกว่าครับผมเหมือนว่าเราเราก็มาในเวลาส่วนตัวเราด้วยถ้าในเวลางานอะไรเงี้ยเราเจอกันเราก็ตั้งพี่อยากจะทักทายอยากเจอทุกคนอยู่แล้วครับผมแต่ว่าในเวลาส่วนตัวอะไรเงี้ยบางทีเราอาจจะแบบ กินข้าวอย่างเงี้ยพี่สมมติหนูจะ
อ่า
หน้าไม่ได้ละ
อ่า
คือแบบถ่ายถ่ายสวยๆกันดีกว่าถ่ายตามในงานกันดีกว่าครับผม
มันมันเคยมีเอ่อเคสที่มาในระยะที่ไม่ปลอดภัยจนรู้สึกว่าเออไม่ไม่ได้แล้วอะไรอย่างงี้
ก็มีบ้างนะครับบางทีก็มาแบบเฝ้าที่รถอะไรอย่างเงี้ยบางทีก็หลบอยู่แบบหลังแบบหลังเสาอะไรเงี้ยรอวิ่งเข้ามาอะไรเงี้ยแล้วเออขับรถตามอะไรเงี้ยพี่ก็เคยเจอครับผม
ประชิดตัวเราได้ด้วยเหรอคะแบบขนาดนั้นเลย
บางทีก็เจอครับบางที
เราเราระแวงไหมคะพอเจอบ่อยๆอะไรเงี้ยเราแบบเอ้ยจะไปไหนอีกอะไร
เรา กลัวไหม
ก็ถามว่ากลัวไหมก็ไม่ไม่ถึงกับขั้นว่าแบบโอ้กลัวมากอะไรอย่างเงี้ยจนถึงขั้นแบบหวาดระแวงอะไรเงี้ยแต่แค่รู้สึกว่ามันมันไม่มันมันไม่ปลอดภัยมากกว่าครับผมเพราะว่าจริงๆเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจริงๆเข้ามาคือเขาอาจจะเจตนาคืออะไรจริงๆแล้วเขาอาจจะแบบเอ้ยรักเรามากอะไรอย่างงี้หรือบางคนอาจจะแบบเราเราก็ไม่รู้เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยครับผม
เจตนา ได้มีบอกกล่าวตักเตือนกันไปบ้างไหมคะหรือว่ายัง
ก็จริงๆมีประกาศตลอดนะครับผมผ่านทางโซเชียลมีเดียของ พี พี กฤษฏ์ Entertainment ทางบริษัทก็ได้ประกาศเรื่องนี้อยู่อยู่บ่อยครั้งครับผมแล้วก็ ก็ไปตามดูกันได้ครับรายละเอียดน่าจะมีอยู่ในนั้นอะไรอย่างเงี้ยครับผม
น้องพี่อยากจะแบบว่าอยากจะพูดแบบบอกไหมขอว่าเอออะไร
บอกแฟน
จริงๆตามกันหมายความว่าตามกันมาเจอกันที่งานอะไรอย่างเงี้ยได้ครับผมตามได้อยู่แล้วแล้วก็ทุกๆคนก็พี่อยากเจอทุกๆคนอยู่แล้วครับผมมาร่วม support ซึ่งกันและกันอะไรอย่างงี้ครับแต่ว่าในเวลาส่วนตัวไม่ใช่แค่กับพี่นะครับหมายถึงพี่ๆน้องๆศิลปินทุกๆคนเลยอะไรอย่างเงี้ยบางทีเขาก็ต้องการ space ส่วนตัวบ้างต้องการเวลาส่วนตัวบ้างอะไรเงี้ยบางทีแบบหน้าไม่แต่งแบบมีสิวที่ปากนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยก็แบบอย่าถ่ายกันเลยพี่
ยัง
แล้วเราแล้วอย่าง
เออ
เออยังแหละ
พีพีมี limit ไหมว่าแบบไหนที่ไม่ได้แล้วต้องดำเนินการกฎหมายแล้วอะไรอย่างเงี้ย
อ่ะอย่างเช่น
ก็จะดูเคส by เคสไปครับผมมากกว่า
ที่ผ่านมามีมีมีเข้าข่ายแล้วยัง
มีถึงขั้นนั้นเนี่ยคะ
ยังยังไม่มีถึงขั้นนั้นครับผมยังไม่มีถึงขั้นว่าแบบเอ้ยประชิดตัวมากจนแบบถึงขั้นว่าเราดำเนิน การแจ้งความหรืออะไรอย่างงี้ยังยังไม่มีครับผมแต่อาจจะเป็นการแจ้งความในเคสอื่นๆมากกว่าที่ที่หนูเคยได้ให้สัมภาษณ์ไปครับ
ยังหลายคนเจอในห้องน้ำ
ที่ที่เจอนี่เป็นเป็นเป็นคนไทยหรือว่าคนต่างชาติพอจะทราบไหมคะ
รวมๆครับรวมๆหลายๆหลายๆคนครับผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันบางทีแบบเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาแบบเอ้ยเป็นใครอะไรยังไงมากกว่า
อย่างหลายคนเจอในห้องน้ำเคพีพีเคยเจอไหมคะที่แบบน่ากลัวในห้องน้ำ
ในห้องน้ำพี่อาจจะไม่เคยเจอครับผมแต่ว่าแบบเหมือนแบบ กำลังจะเดินตามเข้าห้องน้ำอะไรเงี้ยเราก็หันไปบอกเขาว่าแบบเอ้ย ขอขอขอเพิ่งขอแบบขออนุญาตนะมันมันเป็นเวลาส่วนตัวของเราแล้วก็ขอโทษด้วยแบบเราไม่สะดวกจริงๆให้แบบคุณเดินตามมาแบบนี้นะอะไรเงี้ยบางทีพี่ก็พูดเองครับ
ตอนนี้ก็อยู่ในขั้นแบบว่าเออบอกตักเตือนกันไปแต่อย่าให้ล้ำเส้นกว่านี้อะไรอย่างนี้เนาะ
ครับผมก็ก็อย่าอย่าอย่าให้มากกว่านี้กันดีกว่าครับผมก็ให้ space ซึ่งกันและกันเหมือนเราเหมือนกันแล้วก็ให้ space เขาเหมือนกันครับ
เราจะได้สบายใจเนาะทั้งสองฝ่าย
ใช่เราจะได้มาเจอกันแบบสบายใจอย่างเงี้ยไม่งั้นหนูอาจจะแบบ ใส่ชุดกันกระสุน
อย่างเราอย่างเราอย่างเราเจอแบบนี้บิลกินเขาเป็นห่วงเราบ้างไหมคะหรือว่าช่วยเรา
บิวกินก็เจอเหมือนกันครับผม
บิวกิ้นจะขับรถตาม
บิวกินก็บิวกินก็เจอคล้ายๆกันอย่างเงี้ยแหละครับผมพี่ว่าหลายๆคนก็เจอประมาณนี้แหละครับผมอยากอยากให้ทุกคนเข้าใจตรงกันมากกว่าว่าแบบเออเราเราควรจะให้เกียรติซึ่งกันและกันครับผมไม่ไม่ใช่ว่าแบบแค่เรื่องของ space เนาะหมายความว่าถ้าเราให้เกียรติซึ่งกันและกันในในทุกๆแบบทุกๆอย่างอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะไม่มีปัญหาครับ
พีพีมาอีกเรื่องหนึ่งค่ะตอนนี้คุณเป็นผู้สร้างตำนานพีพีพูดไปเรื่อยแฮชแท็กแบบเป็นโอ้โหร้อยล้านคนอะไรเป็นขนาดนั้นแล้วรู้ตัวไหมคะ
ครับ ไม่รู้เรื่องเลย
อยากอยากจะแก้ต่างไหมว่าเราเราเป็นคนพูดมีสาระไม่ได้พูดไปเรื่อย
สาระร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่พี่พูดเป็นมีแต่ความจริง
อ่า
ความจริงเป็นสิ่งไม่ตาย
อ่าที่พูดทั้งหมดเมื่อกี้นี้เรื่องจริง
เรื่องจริงร้อยเปอร์เซ็นต์
ปิปิกาจูจะไปตั้งระเบียงบ้านก็คือเป็นเรื่องจริง
ปิกาจู
เออนี่พอพอพอคนมาพูดมาอะไรอย่างนี้เรามองเป็นเรื่องขำๆนะเพราะทุกคนจะมองว่าทุกครั้งที่พีพีมาให้สัมภาษณ์ต้องมีมีมต้องมีเรื่องแบบนี้อะไรอย่าง
อยากให้ทุกคนคลายเครียดมากกว่าเรามาเรามาสัมภาษณ์เรามาเจอกันก็แบบอยากให้ทุกคน feel good มากกว่าครับผมพูดไปเรื่อยก็ เรื่อยบ้างไม่เรื่อยบ้างอะไรอย่างเงี้ยจริงบ้างไม่จริงบ้าง ก็หันหารกันละกัน
แต่วันนี้แต่วันนี้ร้อยเปอร์เซ็นต์
วันนี้ของจริงร้อยเปอร์เซ็นต์ วันนี้พี่จะเป็นดาวบนต้นคริสต์มาสแล้ว
อ่ะอัน
ขอตัวจริงๆเพราะว่าพี่ต้องขึ้นลิฟต์ละ
อันนี้อันนี้ไปเรื่อยอีกหนึ่งตำนานอีกแล้ว
อีกหนึ่งตำนานอีกแล้วเหรอ
คนก็บอกว่านี่แหละพีพีอะไรที่ตอกย้ำคำว่าคนไทยพูดไปเรื่อยเออ
พี่หวันเจี๊ยบพูดไปเรื่อย พี่หวันเจี๊ยบเป็นคนสอน มีอะไรเออเข้าที่ Instagram หวานเจี๊ยบเจี๊ยบ คอมเมนต์กันได้
อ่า
นี่คือไม่ต้องรอมงแล้วตำแหน่งเราเยอะมากเลยนะตอนนี้
เออ
นั่นน่ะสิพี่
อ่า
ทำไงดีอ่ะ
นั่นน่ะสิ
เหลืออีกตำแหน่งเนี่ย
จะว่าทำไมอะไร
เหลืออะไร
ปีนี้กี่ตำนานคะ
หลายตำนานแล้วนะปีเนี้ยเออ
ฮะ
ปีนี้หลายหลาย
หลายตำนานอยู่นะ
ช็อตไมค์เหมือนกันนะเมื่อกี้เนี้ย
ตำนาน
พี่เหมือนพี่แบบว่ามาเพื่อแบบว่าทำใจที่จะเป็นมีมใช่ไหมแบบแฟนๆแคปได้อย่างสนุกสนานอะไรอย่าง
เป็นได้ครับเป็นอะไรก็ได้ขอให้ทุกคน happy มากกว่าครับผมก็ดูดูกันก็ขำๆก็ถือว่า joy ๆซึ่งกันและกันอะไรอย่างเงี้ย
พี่ขอเออพี่ขออีกเรื่องหนึ่งพี่บอกพี่บอกว่าพี่จะมีเซอร์ไพรส์ในกลางปีกับปลายปีหน้า
ครับ ครับผม
บอกได้ไหมว่ามันจะอะไรยังไง
เดี๋ยวนะครับไม่
การแสดง
อะไรอ่ะเซอร์ไพรส์คืออะไรอ่ะบอกไม่ได้หรอก
นิดนึงได้ไหมคะนิดนึง
ก็เป็นเป็นงานนี่แหละครับผมเป็นงาน งานแสดงแล้วกันครับ ก็เห็นแฟนๆรอกันอยู่อะไรอย่างเงี้ยก็อยากให้รอติดตามครับผมประมาณ กลางปีหน้าก็จะได้รู้กันแล้วว่าจะเป็นงานแสดงในรูปแบบไหนแล้วก็ กับใครอ่ะ กับใครอ่ะ ใช่คนนั้นหรือเปล่า ปั่นเองเลยไง ปั่นเองเลย
อยากเจอได้จริง
ครับผม
โอเคการแสดง
ขอบคุณครับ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 